วันนี้เนี่ยหนึ่งมีนาคมนะคะก็ประกาศรายชื่อของคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะมีรายละเอียดเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยดูกันหน่อยค่ะความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะรอบนี้ลงทะเบียนกันไว้คือ ยี่สิบสอง ล้านคนนะคะแต่ว่าได้รับสิทธิคือ สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น คนค่ะก็จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการใครได้สิทธิก็ต้องยืนยันตัวตนเป็นรายบุคคลนะคะรับสิทธิได้ตั้งแต่วันนี้เริ่มใช้จ่ายได้ หนึ่ง เมษายนค่ะส่วนคนที่ไม่ผ่านมีอีกกว่า ห้า ล้านคนเนี่ยยื่นอุทธรณ์ได้ใน หกสิบ วันด้วยกันก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะคะถ้าผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติก็จะเริ่มใช้จ่ายได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ
ครับ
นี้สิทธิประโยชน์มีเปลี่ยนแปลงบางรายการนะคะดูกันว่ามีอะไรบ้างวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากเดิม สองร้อยถึงสามร้อย บาทไม่เท่ากันรอบนี้คือเท่ากันหมดอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะค่าซื้อก๊าซหุงต้มเติมให้ หนึ่งร้อย บาทนะอันเดิมนะคะตอนนี้ก็ขอปรับลงเหลือ แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนเงินค่าเดินทางของเดิมให้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันทุกพื้นที่ครอบคลุมเรื่องของการขนส่งสาธารณะแปดประเภทค่ะน้ำประปาค่าไฟฟ้าจ่ายให้เท่าเดิมนะคะแต่ว่ากำหนดใหม่ให้เป็นสวัสดิการที่ไม่มีหมดอายุค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำนะคะโครงการนี้จำเป็นสำหรับการดูแลผู้มีรายได้น้อยถึงแม้ว่าเป็นช่วงปลายของรัฐบาลและแต่ก็จะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ